วิกฤตในชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น มีปัญญามากขึ้น วิกฤตเกิดขึ้นคือการลับสมองประลองปัญญาของเราว่าเราจะผ่านวิกฤตเหล่านั้น ด้วยปัญญาแบบไหนดี แก้ไขปัญหายังไง ถ้าพี่กิ๊กพูดเองมันก็อาจจะดูแบบอาจจะพูดหลายรายการแล้วพี่อาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างของบุคคลที่เขาเจอวิกฤตในชีวิตก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้กิ๊กเอามาจากหนังสือของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล พี่ยกตัวอย่างคนหนึ่งอย่างคุณหมอท่านหนึ่งที่เคยมีกรณีว่าฆ่าภรรยาตัวเองจำได้ไหมคะนะคะอันนี้คุณหมอท่านนี้ต้องเรียกบอกว่าท่านเก่งมากเลยเนาะเป็นหมอที่แบบเป็นลำดับต้นๆของเอเชียเลยในการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ มีฐานะดีมีคู่ชีวิตดีแต่วันหนึ่งเนี่ยมันมีความหลงผิดบางอย่าง ท่านไม่เคยพูดหรอกว่าท่านมีฆ่าภรรยา แต่ว่าด้วยการที่แบบถูกตัดสินลงโทษ แล้วก็เข้าคุกแล้วก็ออกมาจากคุกเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้นะคะ แล้วท่านก็เคยบวชแล้วด้วย ท่านก็เลยพูดเอาไว้เลยค่ะว่าเสียดายนะคะ ที่ท่านทุ่มเทกับงานมากเกินไปนะคะ ก็เลยไม่เคยได้ฝึกปฏิบัติธรรม สมัยก่อนในหัวมีแต่เรื่องงาน ตำราวิชาการ งานวิจัยไม่ค่อยมีเวลาฝึกจิตใจ เรียนรู้เรื่องของการครองสตินะคะ บัดนี้รู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญมากกว่าวิชาความรู้ ถ้าได้ย้อนเวลากลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ผมจะให้เวลากับการปฏิบัติธรรมมากขึ้น ไม่ใช่มัวแต่มารอตอนแก่แล้วค่อยทำนะคนบางคนน่ะเราต้องไปศึกษาวิถีชีวิตหรือประสบการณ์ชีวิตของเขาแล้วมาสอนตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ในของคนบางคนเขาเอาชีวิตของเขาแลกมาทั้งชีวิตละแต่เราแค่อ่านหนังสือเขาไม่กี่เล่มหรือไม่กี่บรรทัดเราจะได้เห็นเลยว่ามุมมองเขาเปลี่ยนไปยังไง ผู้ชายคนนี้เคยประสบความสำเร็จสูงสุด แต่มีความเห็นผิดนะมีปัญหาถูกตัดสิน เพราะว่าอาจจะเรื่องของการฆ่าผู้อื่นจนต้องเข้าคุก หรือแม้แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนะคะเขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะคะจนกระทั่งเขาเนี่ยมีผู้ชายมาจีบหลายคนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่ามีคนหนึ่งที่แบบมาเหมาว่าเขาเป็นแฟนอะสุดท้ายเขาก็ผู้หญิงก็ตอบว่าไม่ได้เป็นแฟนด้วยโกรธมากเอาน้ำกรดมาสาดหน้าเขาลองคิดดูสิผู้หญิงที่เคยสวยมากๆอะแต่วันหนึ่งโดนน้ำกรดสาดหน้าเสียโฉมเลยนะก็เคยมีคนมาถามผู้หญิงคนนี้ว่าโกรธไหมโกรธผู้ชายคนที่มาทำร้ายให้เธอต้องเสียโฉมไหมนะคะเธอก็ตอบว่าตอนนี้ไม่รู้สึกโกรธเลยกลับรู้สึกขอบคุณเขาด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้เธอมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นที่สำคัญเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอได้มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเธออธิบายว่าแต่ก่อนเค้กจะทำอะไรเนี่ยก็ยึดติดไปหมดพอมันเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเราได้คิดในสิ่งที่เป็นจริงๆว่าทุกอย่างมันมีวันหมดอายุทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่สูญเสียตรงนี้อนาคตเราแก่ไปมันก็ต้องไปตามกาลเวลามันก็ทำให้เราปล่อยวางนะคะพอเราปล่อยวางเรื่องตัวของตัวเราได้เวลาเราเจอเรื่องอะไรที่มันแย่ๆหรือว่ามีคนพูดไม่ดีกับเราเราก็ไม่สนใจเพราะเราไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นแล้วเห็นไหมเหตุการณ์ในชีวิตที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียโฉมเขากลับพลิกว่า ชีวิตมันก็เท่านั้นเองไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับอะไรมากก็ได้ถูกไหมคะแต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเขาก็อาจจะยังหลงยึดติดกับความงามของเขาอยู่ก็ได้ถูกไหมแล้วก็มีอีกคนหนึ่งอันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะก็คือชื่อคุณโสพลฉิมจินดาคุณโสพลฉิมจินดาเนี่ยเขาก็จะเป็นนักจิตอาสาพาคนขึ้นไปทำงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะทีนี้เนี่ยบังเอิญมีอยู่วันนึงเขาก็พากลุ่มนักเรียนไปที่ว่าจะไปทำงานจิตอาสาแล้วรถมันเกิดประสบอุบัติเหตุนะคะเขาเนี่ยเกิดความพิการขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือเหมือนกับท่อนล่างเขาเดินไม่ได้ไปเลยจากคนปกตินะคะเดินไม่ได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยก็มีคนมาถามเขาอะค่ะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องพาคนไปทำความดีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้เขาบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้เสียใจวันนี้ต้องขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่อย่างน้อยทำให้เขาเห็นว่ามันก็เป็นได้แค่ช่วงล่างข้างบนเขาก็ยังใช้งานได้ปกตินึกเข้าใจปะคือวิกฤตนะมันสร้างปัญญาตลอดมันอยู่ที่ว่าเราอะจะคิดที่จะแก้ปัญหาหรือเราจะมองให้มันบวกกับเราได้ยังไงพี่อยากจะบอกว่าวิกฤตน่ะมันเป็นการฝึกทดลองสติปัญญาจะทำให้เรามองโลกในแง่บวกได้อย่างไรพี่ถามว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วอะคุณจะมองบวกหรือมองลบอะปัญหามันก็ยังไม่ถูกแก้ใช่ไหมแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วเราจะมองแต่ลบๆแต่มันอยู่ที่ว่าเราฝึกเขามากน้อยแค่ไหนลูกทุกอย่างคำพูดน่ะมันง่ายพี่บอกเลยคุณจะมีทฤษฎีมากแค่ไหนก็ตามอะเหมือนหนูเรียนหนังสืออะกอไก่เขียนอย่างนี้ขอไข่เขียนแบบนี้กอไก่ถึงฮอนคู่เขียนแบบนี้ฉันนั่งดูแต่ยังไม่ลงมือทำหนูจะเขียนมันได้ไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูฟัง concept พี่ไปว่าพี่เล่าแบบนี้แบบนี้แต่ถึงเวลาสถานการณ์จริงเกิดขึ้นในชีวิตหนูต้องฝึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้ยินได้ฟังแล้วก็ต้องลงมือทำลงมือทำแล้วมันถูกมันผิดยังไงก็ต้องเอากลับมาแก้ไขเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ประสบการณ์ชีวิตในการลงมือทำพี่บอกเลยทุกวันนี้เนี่ยหนูลองไปดูประสบการณ์พวก CEO ต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตสิมีใครนั่งเฉยๆเรียนทฤษฎีแล้วประสบความสำเร็จไหมทุกคนลงมือทำแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานทั้งนั้นแหละกว่าเขาจะมีวันนี้เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าเฮ้ยชีวิตเราอะโชคดีแล้วที่มีวิกฤตโชคดีแล้วที่มีอุปสรรคเพราะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นมีปัญญามากขึ้นมันเป็นของท้าทายในชีวิตนะมองแบบนี้สิเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เจออะไรมาเราโอเคหมดลูกแล้วเราก็บอกเลยว่าวิกฤตมาปัญญาเราจะเกิดเราจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นและเราจะมองโลกในแง่บวกมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมองโลกในแง่บวกหรือแง่ลบคุณก็ตายแน่ตายแน่ตายแน่อยู่แล้วอะแล้วเราจะฝึกตัวเองให้มันลบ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 ทำไมอะเพราะว่าสมองเราเนี่ยมันเป็นสารเคมีนะคะลูกร่างกายเรามันเป็นโรงงานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพอหนูไปศึกษาแล้วเนี่ยหนูจะเห็นเลยว่าแทร็กในสมองเนี่ยเราสร้างได้จากอะไรจากความคิดบวกหรือคิดลบที่หนูทำในทุกๆวันนะมันจึงมีผลมากและอาจินกรรมหรือกรรมที่ทำบ่อยๆแบบนี้มันส่งผลตับจนหนูจะตายเลยนะพี่แค่จะบอกอันนี้ไม่พูดแล้วกันเพราะมันละเอียดไปแต่หมายถึงว่าพี่บอกเลยว่ามันคือความสำคัญมากที่เราจะต้องมองโลกในแง่บวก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 ขอบคุณทุกอย่างในโลกนี้ที่เกิดขึ้นกับเราทุกอย่างแล้วพยายามทำตัวเองให้อยู่ในคุณธรรมความดีขั้นแรกคือศีล รักษาศีลให้ได้ในทุกๆวัน อดีตผ่านไปแล้วช่างมันตั้งเจตนาใหม่อะไรพลาดเรารู้เราทำใหม่นะคะ แล้วก็พยายามเงี่ยหูฟังธรรมะสดับรับฟังหนังสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่านประสบการณ์ชีวิตคนต่างๆ แล้วก็เอามาน้อมใส่ตัวแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายสิ่งต่างๆที่เราทำทั้งศีลสมาธิหนูก็จะได้ปัญญาในการที่หนูจะรู้ว่าชีวิตจะเดินไปทางไหนจะแก้ปัญหายังไงแต่พี่บอกเลยนะ ชีวิตคนต้องมีศีลพี่ย้ำเน้นประโยคนี้นะคะ คุณจะคิดว่าศีลสำคัญหรือไม่สำคัญก็ตาม แต่พี่บอกเลยว่าศีลแปลว่าปกติ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีปกติ คุณต้องมีศีล5ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเพราะศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้เจริญ อยากมีชีวิตที่เจริญต้องรักษาศีล เพราะศีลจะนำความเป็นปกติมาให้กับชีวิตคุณ เมื่อคุณมีศีล คุณจะฝึกเจริญสมาธิ จิตคุณจะไม่ฟุ้งซ่าน และคุณจะเป็นที่รักของทุกๆคน หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายนะคะ ไฟสัตรายาพิษก็จะไม่กล้ำกลายคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาก็จะรักคุณ และคุณก็จะมีความเป็นปกติสุขของชีวิต พี่ถึงบอกว่าอะไรก็ตามอ่ะพี่ย้ำเน้นตรงนี้เพราะศีลเป็นรากแก้วของชีวิต พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแนะนำข้อแรกเลยนะงดชั่วก่อน งดชั่วก่อนแล้วค่อยไปทำดี แล้วค่อยไปทำให้จิตใจผ่องแผ้วนี่ท่านมี step ให้เลยนะพระเจ้าท่านมี step ให้เลยนะเหมือนมงคล38ประการนะคะ ไม่คบคนพาลเป็นมิตร2คบบัณฑิต <laughs> หนูเห็นปะพระเจ้าท่านทรงแบบทรงพระแบบปรีชาสามารถมากๆฉลาดมากฉลาดก็จากสิ่งบุญบารมีที่ท่านสั่งสมมาเนาะปัญญาที่ท่านมีสุดๆมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกว่าอย่างนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆ การที่เราจะงดชั่วใช่ไหมคะงดชั่วหนูต้องมีอะไร กรอบของการงดเว้นจากความชั่วทั้งปวงคือหนูมีศีล ถ้าคนไม่มีศีลทำไมถึงทำความดีไม่ถึงพร้อมพี่เปรียบเทียบเหมือนหนูเอาผ้าคีริ้วไปชุบสีใหม่ผ้านั้นดูใหม่ไหมก็คงดูใหม่ขึ้นแต่กลิ่นมันโอเคไหมแต่สีมันจะสดไหมก็เหมือนคนไม่รักษาศีลนะแต่ไปทำบุญก็ยังโกรธเหมือนเดิมยังโลภเหมือนเดิมยังไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเหมือนเดิม <laughs> แล้วชีวิตเขาจะไปยังไงอะมันจะเจริญแบบพุ่งปรี๊ดได้ไหมมันก็จะเจริญแล้วก็หยุดหยุดติดติดขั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 ดติดติดเจริญขึ้นละลงอีกละถูกไหมคะแต่ถ้าคนมีศีลบริบูรณ์และพยายามจะตั้งเจตนาที่จะทำบริบูรณ์เนี่ยมันก็เหมือนคุณเอาผ้าที่มันสกปรกไปซักให้สะอาดแล้วก็ไปจุ่มสีเพราะฉะนั้นเมื่อคุณน่ะทำจิตของคุณให้ล่าเริงเบิกบานจากความเป็นปกติสุขของชีวิตที่ไม่ต้องฟุ้งซ่านรำคาญว่าจะมีใครมาจับเราได้ไหมว่าเราไปทำผิดนู่นนี่นั่นพอหนูไปทำความดีความดีหนูจึงบริบูรณ์เพราะอะไรเพราะจิตเดิมมันมีความสุขหนูเข้าใจที่พี่พูดไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปตาม step นะชีวิตคนจะเจริญได้คือคุณงดชั่วก่อนด้วยการที่คุณมีศีลแล้วคุณทำความดีให้ถึงพร้อมสุดท้ายคุณไปเจริญปัญญาปฏิบัติวิปัสสนาเจริญสมถะวิปัสสนาใดๆก็ตามคุณก็จะเจริญมากขึ้น รู้ว่าเราเกิดมาทำไม แล้วรู้ว่าเรามีโอกาสที่จะไปไหนได้บ้าง แล้วก็ควรจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อจะไม่เป็นผู้ประมาท แล้วก็สามารถจะทำชีวิตนี้ให้พบกับความสุขที่แท้จริงได้ยังไงค่ะ พี่คิดว่ามันเป็นความจำเป็นที่ต้องรู้นะ เกิดมาทำไมอะตอบตัวเองได้ไหม <laughs> เมื่อก่อนพี่ก็ตอบตัวเองไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่บอกตัวเองได้แล้วว่าพี่เกิดมาทำไม เพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าชีวิตคนมันอยู่ที่เป้าหมาย ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาเพื่อกินกามเกียรติ มันก็แค่นั้นแหละ มันก็จะตายไปกับกินกามเกียรติ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาเพื่อเพียรลดละกินกามเกียรติ และเพื่อที่จะหมดกิเลสและพ้นทุกข์ ชีวิตคุณก็จะดำเนินไปทางนั้นนะคะงั้นพี่บอกเลยว่าความสุขที่เราเร่งให้เกิดทางตา ทางหู จมูก ลิ้น กายใจ ให้มันเกิดแบบอิ่มเอมสุขที่สุดทุกอย่างมันก็เท่านั้นแหละลูก เสพทางตาปุ๊บมันก็ดับไป ได้ยินทางหูปุ๊บมันก็ดับไป สัมผัสทางกายอ่อนนุ่มเสร็จก็ดับไป แล้วมันก็จะเพียรหาใหม่ๆมาเสพตลอดเวลา งั้นพี่ถึงบอกว่าคนเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าเกิดมาทำไม พี่คงไม่สามารถจะให้คำแนะนำได้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไง แต่เท่าที่เล่ามาก็คงจะพอเป็นประสบการณ์ชีวิตได้ บางคนอาจจะบอกว่าฟังแต่เรื่องธรรมะเบื่อเหลือเกิน แต่พี่แค่จะบอกว่าพี่ก็ไม่รู้พี่จะแชร์อะไรอะ เพราะวันนี้พี่แค่รู้สึกว่าพี่เป็นกิ๊กมยุริญทุกวันนี้ที่มีความสุข แล้วก็สามารถจะอยู่กับทุกข์อย่างมีความสุขได้ก็เพราะธรรมะพระพุทธองค์อะถ้าไม่มีพี่ก็ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะแบบลุ่มๆดอนๆแล้วก็จะต้องแบบพบกับความทุกข์มากขนาดไหนอะคะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเข้าเลือดไปแล้วเนาะธรรมะเข้าเลือดไปแล้วพูดอะไรมันก็จะโยงเข้าเรื่องนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโลกอาจจะมองว่าพี่บ้าไม่เป็นไรพี่ happy พี่บ้าบ้าที่อยากจะเป็นปกติในสายตาของทางธรรมะก็โอเคนะพี่ไม่แคร์หรอกว่าใครจะคิดว่าพี่เป็นยังไงค่ะแต่พี่บอกเลยพี่เป็นคนบ้าพี่จะเป็นคนบ้าที่จะตั้งใจที่จะละลายสิ่งไม่ดีในตัวเองบ้าที่จะกำจัดความไม่ดีในตัวเองแล้วจะพาตัวเองไปสู่หนทางแห่งความดีให้ได้ถ้าใครจะว่าพี่บ้าพี่ยินดีนะ <laughs> พี่ก็เป็นกิ๊กบ้าคนหนึ่ง <laughs> พี่ว่าการทำความดีทำแล้วเรามีความสุขอันนั้นเป็นประเด็นหลักนะคะแต่ทำความดีแล้วโพสต์มันอยู่ที่เจตนาคุณถูกไหมคะ ถ้าเราโพสต์เพราะเราอยากให้คนอื่นอนุโมทนาบุญกับเราเราไม่ต้องการอวดอ้างตัวเองว่าฉันมาทำความดีอย่างนี้โอเคค่ะคือการทำบุญทำความดีมันดีอยู่แล้วแต่การที่เราทำความดีแล้วโพสต์มันต้องดูที่เจตนาเราพี่บอกเลยแต่ถ้าเกิดเจตนาฉันต้องการอวดฉันทำบุญเท่านี้เท่านี้ฉันอย่างนี้อย่างนี้ฉันไปนั่นไปนี่มาจะอวดชาวบ้านอย่างนี้มันไม่โอเคเพราะคุณทำไปคุณก็เจือด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานของคุณใช่ไหมยกตนชูตนเปรียบเทียบตนมันก็ไม่โอเคถูกปะคะเพราะฉะนั้นน่ะพี่บอกเลยว่าการทำความดีเนี่ยทำดีแล้วโพสต์ไม่เป็นประเด็นแต่มันอยู่ที่คุณวางเจตนาจิตของคุณอย่างไรและการทำดีที่เรียกว่าปิดทองหลังพระพี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรทำเพราะว่าเราจะมาปะแต่ข้างหน้ามันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะถ้าเราทำความดีเราทำข้างหลังต่อให้เราจะถูกเอ่ยนามไม่เอ่ยนามแต่สิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์ในที่สุดความดีที่เราทำมันก็จะเบ่งบานออกมาด้านหน้าเองเราต้องรู้จักจะเป็นเบื้องหน้าเป็นเบื้องหลังเป็นและไม่จำเป็นที่จะต้องทำแล้วจะต้องมีคนรู้คือพี่บอกเลยทำความดีแล้วคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามคนที่มีความสุขคือใครคือตัวเราเองอันนี้เป็นกลอนที่พี่พูดบ่อยๆเนาะทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง ถึงปิดทองหลังองค์พระปฏิมายาหวั่นไหวคนอื่นเขาจะเห็นไม่เห็นก็ช่างเขาอะไรไปขอแค่ใจเรารู้ว่าดีเท่านี้พอเพราะสุดท้ายแล้วเราเกิดคนเดียวเราตายคนเดียวและเราจะตายไปกับคุณงามความดีที่เราทำค่ะ ก็บอกว่าก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเนาะคือพี่บอกเลยว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำความดีขนาดนั้นน่ะก็ยังมีคนกล่าวหาท่านมีคนว่าท่านมีอลัชชีมีเดรัจฉีที่จะต้องทำลายท่านเพราะบุคคลเหล่านี้เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนะคะพวกเดรัจฉีอลัชชีเหล่านี้ถูกการยกย่องน้อยลงลาภสักการะน้อยลงก็เลยพุ่งเป้ามาเพื่อจะทำลายพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายรวมถึงสาวกทั้งหลายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหนูเห็นปะแล้วเราเป็นอะไรอะกิ๊กมยุริญเป็นอะไรก็เศษผงธุลีเล็กๆเองเพราะฉะนั้นการที่คนจะมองว่าเศษผงธุลีนี้ดีไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพี่พี่มีหน้าที่รักษาจิตตัวเองเกลานิสัยไม่ดีเกลานิสัยอันตรายของตัวเองออกไปแล้วก็มุ่งหน้าที่จะรู้สึกว่าเวไหนที่เป็นเวแห่งการทำประโยชน์ทำคุณงามความดีพี่ทำไปเพราะพี่บอกเลยนะพี่รักตัวเองพี่รักตัวเองที่สุดและพี่บอกเลยทุกคนน่ะไม่มีใครไม่รักตัวเองทุกคนรักตัวเองที่สุดอย่าบอกว่าฉันรักแฟนที่สุดฉันรักพ่อรักแม่รักคนนั้นคนนี้ที่สุดมันไม่มีหรอกลูกในโลกใบนี้คุณรักใครพี่รักตัวเองที่สุดเพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากทำร้ายตัวเองเมื่อไม่ทำร้ายตัวเองพี่ก็ไม่ต้องเอาคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นที่เขาจะมีวิพากษ์วิจารณ์มาใส่ใจพี่ให้มันเป็นทุกข์หากคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นประโยชน์พี่ขอบคุณ และพี่จะน้อมรับและจะนำมาแก้ไขแต่หากคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรและเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเหมือนพี่มีแก้วน้ำที่มียาพิษอยู่ในนี้หนึ่งแก้วแล้วพี่ก็เอาไปให้หนูหนูรู้ว่าแก้วน้ำนี้เป็นยาพิษหนูจะรับมันไปไหม เมื่อไม่รับมันเป็นของใครมันเป็นของพี่ถูกปะก็เหมือนกันคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์พี่ไม่ดีจะนินทาติฉินอะไรก็ตามเขาก็มอบสิ่งไม่ดีให้พี่แต่พี่ไม่ได้เป็นอย่างในยาพิษเนี้ยพี่ก็ไม่รับมันก็กลับไปเป็นของเขาเหมือนเดิมและที่สำคัญเราต้องรักษาใจเราด้วยนะคะพี่ก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่าพี่ต้องไม่ติดดีคือใครจะทำไม่ทำเนี่ยก็เรื่องของเขาแต่หน้าที่ของพี่ก็คือเราจะไม่ไปอกุศลไม่ไปโกรธเขานะอย่างเช่นสมมติเพื่อนๆพี่เขายังจะไปกินเหล้าอยู่ก็ต้องเข้าใจว่าก็เขายังอยากเป็นแบบนี้เราก็ต้องรักษาจิตไม่ไปอกุศลกับเขาหนูเข้าใจที่พี่พูดไหมคือมันก็เป็นการพัฒนาตัวเองในระดับที่มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเหมือนกันมีคนมาติฉินนินทาว่าพี่โอเคอะไรจริงเรากลับมายอมรับเราก็แก้ไขอะไรไม่จริงเราก็ต้องปล่อยผ่านแต่ปล่อยผ่านแล้วต้องไม่ไปโกรธเขาด้วยนะหนูเข้าใจที่พี่พูดไหมนี่มันคือความละเอียดของจิตที่พี่ต้องขัดเกลาตัวเองค่ะ พี่ไม่คิดอยากจะเปลี่ยนใครนะเพราะเปลี่ยนตัวเองก็เหนื่อยแย่ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราอยากจะแชร์สิ่งดีๆให้คนรอบข้างอะค่ะแชร์แล้วเขาจะรับได้มากหรือน้อยแค่ไหนมันก็เป็นเรื่องของเขาและไม่ใช่เรื่องของพี่เพราะว่าบัวก็ยังมีสีเหลาขนาดพระพุทธเจ้าเองบางคนก็ยังไม่สามารถจะช่วยได้เลยเพราะอาจจะไม่มีบุญบารมีมาเกื้อกันเนาะพี่ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำมาพี่ก็จะทำแบบนั้นคือการให้ธรรมะต้องให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากร่วมบุญนั้นอีกเรื่องนึงหรือจะไปหาเงินจากไหนมาก็อีกเรื่องนึงแต่ธรรมะต้องให้ฟรีนอกจากฟรีแล้วคือเรามีหน้าที่ให้เราให้ไป ให้แล้วผู้รับจะได้มากหรือน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถบังคับบัญชาได้แต่หากผู้ใดฉายแววเราก็ช่วยเต็มกำลังค่ะพี่ก็คิดแบบนี้